พี่ฉอดออกมาพูดแล้วทำยังไงต่อเปิดตัวอย่างแรกของดงดอกไม้ ผลงานละครที่พิ้งกี้ถ่ายทำค้างไว้ ช่องวัน 31 เปิดตัวอย่างละครใหม่หลายเรื่องที่มีคิวเตรียมออกอากาศในช่วงครึ่งปีหลังที่จะถึงนี้รวมไปถึงดงดอกไม้ผลงานของเชน 2561 โดยผู้จัดพี่ฉอดสายทิพย์ที่มีพิ้งกี้สาวิกา ดาราสาวชื่อดังเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องร่วมกับดีเจพุทธพุทธิชัยและพิมพิมประภาและอื่นๆ โดยช่องวันแคปชั่นว่าจุดเริ่มต้นของการฟาดฟันเชือดเฉือนเพียงเพราะผู้ชายคนหนึ่งมองผู้หญิงเป็นเพียงแค่ดอกไม้พบการประทะกันแบบดุเดือดของเหล่าดอกไม้ในละครครบรสดงดอกไม้ฉอดอย่างที่ทราบกันนะคะว่าดงดอกไม้มีน้องพิ้งกี้เป็นหนึ่งดารานำแสดงด้วยและพอมาถึงตอนนี้ก็คือดงดอกไม้เป็นละครที่เราถ่ายทำกันมาเป็นปีแล้วซึ่งตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 80% เหลือแต่ช่วงตอนท้ายๆถือว่าโชคดีค่ะที่เราถ่ายไล่ๆมาส่วนตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์อยู่เหมือนกันถ้าหากจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆเราก็จะดูเรื่องของบทการปรับบทหรือว่าปรับในเรื่องของ production แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่ให้คนดูเสียอรรถรสและก็ต้องสนุกเข้มข้นเหมือนเดิมในส่วนของการถ่ายทำยังมีคิวของพิ้งกี้ไหมพี่ฉอดยังมีค่ะยังมี S คือจริงๆแล้วในแง่ของการถ่ายทำเราก็ถ่ายกันมาตามลำดับขั้นตอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใน part ที่เป็นบทของพิ้งกี้ก็ถือว่าเราถ่ายไปได้เยอะแล้วเหมือนกันคืออาจจะมีบ้างที่หลงอยู่แต่ทางพี่ฉอดได้มีการดูบททั้งหมดแล้วและเราก็เตรียมแผน B ไว้สำหรับแก้ไขปัญหาแล้วเช่นกันได้มีการติดต่อคนรอบข้างพิ้งกี้ไปบ้างไหม S ก็จะมีผู้จัดการครับที่ต้องประสานงานกับทางทีมงานและกองถ่ายในแง่ของการอัปเดตเพราะว่าเรายังมีคิวที่ต้องถ่ายทำกันอยู่ก่อนหน้านี้เคยมีสัญญาณให้เราทราบบ้างไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพี่ฉอดไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยตัวพี่เองก็ทราบจากข่าวและก็เข้าใจว่าน้องพิ้งกี้เองก็คงไม่ได้ทราบด้วยเหมือนกันเพราะว่าก่อนวันนั้นประมาณวันพุธเราก็ยังถ่ายละครกันปกติมีความเป็นไปได้ไหมที่จะตัดทิ้งไปเลยพี่ฉอดไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าละครถ่ายจะจบอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวหรือการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย